มา พี เค Perfect <laughs> หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกใบคุณลูกค้าโอ้ผมจะต้องโพสต์อีกรอบหนึ่งคุณลูกค้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะหลังจากที่ไลฟ์สดจบตรงนี้ผมก็จะโพสต์ให้นะฮะ พี เค กระเป๋าทุกใบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทอันนี้เป็นรายการเด่นตรงนี้เลยคุณลูกค้าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอันนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สดนอกรอบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นไลฟ์สดแบบรวมก่อนนะคุณผู้ชมนะเอาแบบรวมก่อนนะวันนี้นะโอเคนี่ อันนี้คือ พี เค กระเป๋า พี เค คุณผู้ชมนะผมพยายามให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบโอ้โหอันนี้คือรวมกันแบบเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมนะกระเป๋า พี เค พี เค และ พี เค นะเนี่ยอือหือ โอ้โห พี เค หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกใบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกใบทุกใบทุกใบจริงๆนะทุกใบทุกใบทุกใบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทกระเป๋า พี เค อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งคุณผู้ชมได้เห็นอีกรอบหนึ่งนะครับตามมาด้วยลูซองนะครับลูซอง